ออกมานาทางนี้พี่น้อง กำลังยู้ไม้สิลงเตาเนาะทุกคน คู่แฝดพี่น้อง งัวก็กำลังออกแต่คอก ยังบ่ลงท่งอยู่พี่น้อง สบายดี สบายดีเบิดสู่คู่สู่คนพี่น้องจ๋า สบายดีตอนเช้าเนาะ ตอนนี้บ่าวแป๊บออกมาฮอดนาแล้วทุกคน แวะหาคุณยายแล้วก็ออกมานา คู่แฝดกำลังขนไม้มาลงอันเตาพี่น้อง อันนี้เนี่ยไม้แก่ขึ้นมาแต่นา ตั้งแต่แก่ฝุ่นลงไปพู้นแหละ ช่วงนี้มันฝนบ่ตก ยังลงถ่านได้อยู่พี่น้อง คันฝนตกแม่นลงบ่ได้ แต่ว่าเตานี่ก็แนวแป๊บก็ลงหลายเทื่อแล้วเนาะ หน้าแล้งก็ลง ตกมายามนี้ก็สิลงอีก ช่วงใกล้สิดำนาจั่งสิลงอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าฟืนก็เบิดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกมาลงบ่ได้เด้ นอกจากบัดนี้ดำนาแล้วแดดอีหลีจั่งสิได้ลงอีก ช่วงนี้ก็ฟ้าวเฮ็ดถ่านเฮ็ดหยังไว้พี่น้อง พอลงดำนาแล้วบ่มีเฮ็ดถ่านบ่ได้เด้ บัดนี้มีแต่ดำนาอย่างเดียวพู้นแหละ ดำนาแล้ว แต่ว่าเตานี่จกแต่ละเทื่อก็ได้ประมาณ 5 ศอกพู้นแหละพี่น้อง 4-5 ศอก แล้วแต่เฮาสิอัดไม้เข้าได้ส่ำใด ตอนนี้ตะเว็นกำลังสิออกพี่น้อง มันคาก้อนเมฆครึ้มบังไว้ แดดคือเก่ามื้อนี้ ครึ้มแต่ช่วงอันยามเช้า โอ้ ขนไม้มาแต่ทางใดหำน่ะ ขนไม้มาแต่เตาตัวพู้น ขนไม้มาจากเตาตัวนั้นพี่น้อง มาลงเตาตัวนี้ แต่ว่าเตาใหญ่ตัวนั้นก็เขาแม่น้องเหมยกับอันยายลุนเนาะเพิ่นลง แต่ว่าตะกี้น่ะซุเพิ่นอันเอาไม้มาลงอยู่พี้ ว่าสิลงเตาอยู่พี้เนาะพี่น้อง แต่ว่าตกมาหน้านี้ก็ญาดกันลงแล้วบาด สิดำนาแล้วเด้
ได้ข้าวแล้วก็ยังคือ
อิหยังอันน่ะ ยายลุนปั้นใหม่บ่
มันลุหน่อยหนึ่งนะ
ตาบใหม่ แต่ว่าฟืนซุเพิ่นน่ะขนมาลงอยู่พี้พี่น้อง แต่ยังบ่ได้ลง
หั้นเด้
แล้วย้ายมาลงอยู่พี้บัด คือบ่ใส่ล้อซิมอน <laughs> มันก็เมื่อยแล้วนี่ คอนไซน่ะเป็นคนขนจากนี้ไปเตา ซีมอนน่ะขนแต่เตานี้มานี่พี่น้อง
ขนเตานี้มาลง
สองต่อ แต่ว่าพ่อน่ะเป็นผู้ลงอยู่พุ้น
รถไถก็สิจ้างหัน
หันก็คือเก่าแล้วหมางหัว อยู่อันนั้นนี่แหละ คู่แฝดขยันพี่น้อง ตื่นมาก็มีเวียกเฮ็ดเลย จักหน่อยฝนตกแล้วคือแล้วเด้พี่น้อง ใกล้อยากดำนาแล้ว กล้าซุเพิ่นก็ยาวแล้ว เดี๋ยวสิพาลงไปเบิ่งพี่น้อง ขนฟืนลงเตาพี่น้อง ช่วงนี้ก็มันแดดก็ลงได้แต่ช่วงนี้แหละ จักหน่อยฝนตกลงบ่ได้ เตรียมเข้าสู่ฤดูกาลทำนาเนาะพี่น้อง ดำนา เพราะว่ากล้าเพิ่นตกก่อนหมู่ เดี๋ยวนี้มันยาวแฮงแล้ว
ยาวสิบัง
ฝนมานี่คือดำได้เลย แต่ว่าไถฮุดก็ไถแล้วแล้ว
จะพูดได้กับเพิ่นจะสิตก โอ้ ลงเตาให้มันฮำบ่
ลงเตาให้ฝนฮำ แต่ว่าเมื่อคืนนี่ก็มืดมาว่าสิตกก็มิดจีรี สงสัยวันศีลพุ้นละบัดนี้ ส่วนหลายฝนมักตกวันพระ ขนสองต่อพี่น้อง โอ้ย รถกะ ลมก็บ่มี อันนี้เป็นเตาใหญ่พี่น้อง เตาตัวนี้จกแต่ละเทื่อได้คันเป็น 10 สอบ แต่ว่าฟืนแซมนี่ลง ห้วย เกือบบ่พอหมดแล้ว อันนี้เป็นฟืนคู่แฝด ตะกี้ว่าสิลงอยู่นี่ ย้ายไปลงอยู่หั่น แต่ว่าก็ยังปะไว้อยู่นี่คือเก่า เพราะว่าเอาไปซ่อนใส่ตัว มันยังบ่ทันได้อันนั้นพี่น้อง ทันได้เต็มคัก ทางนี้ก็สิพากันลงเตาอีกแล้ว
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຊິໄດ້ກິນເຂົ້າກັນນັ້ນນີ້ແລ້ວ.
ແຕ່ວ່າມັນກໍກຸ້ມ
ໄດ້ເຂົ້າແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ກິນຈັກເທື່ອ.
ແຕ່ວ່າມັນກໍກຸ້ມເຫິງຢູ່ເດ້ພີ່ນ້ອງ ເຕົາເລີຍນະ. ຝົນຕົກໃສ່ບາງນີ້ມັນເຈື່ອຍ ມັນເຫຍື່ອຍ ມັນກໍຍັງລົງໄດ້ ມີແຕ່ໂອບເອົາ. ຮູໄຟບໍ່ທາງນີ້ນະ? ນີ້ນະ
ໝາມາກວດໃຫ້ ໝາກວດໃຫ້.
ຮູໄຟຢູ່ຂ້າງທາງພຸ້ນບໍ່?
ນີ້ແຫຼະ.
ເອີ ຊິດັງຂ້າງນີ້. ໂອ້ ເພາະວ່າລົມມັນຂຶ້ນເດ້ພີ່ນ້ອງ ຍາມນີ້ລົມມັນຂຶ້ນທາງນັ້ນ. ຮູໄຟເຕົາກໍໄດ້ຊິກຫາເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ມີບ່ອນປັ້ນແລ້ວກໍເລີຍປັ້ນເອົາຕົວມັນຮູຕົວເກົ່ານີ້ແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າເຕົາຕົວນີ້ມັນຈູບຢູ່ ແຕ່ວ່າຕິດໄວ. ນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ຟືນ
ຈະດັງໄຟໃສ່ແລ້ວເພິ່ນຮ້ອງເພງລາວແຫຼະ.
ແຕ່ວ່າອັນນີ້ຊິມອນຂົນໄປເສີມເໝືອນຕົວຂອງພໍ່ເພິ່ນຍັງລົງບໍ່ເຕັມຄັກພີ່ນ້ອງ. ຊ່ວງນີ້ກໍຊິເຮັດໄດ້ແຕ່ຊ່ວງນີ້ໄປເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນຍັງແດດຢູ່ ຝົນຍັງບໍ່ທັນຕົກ.
ຈັກໜ້ອຍຮອດຍາມຝົນລິນນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ກິນອີກແລ້ວ ລົງໄວ້
ຕ້ອງລົງໄວ້ແຕ່ຊ່ວງນີ້ ເພາະວ່າຊ່ວງນັ້ນຢ້ານເຕົາມັນລຸ ມັນເປື່ອຍ ເວລາຝົນຕົກດຸໆ.
ບໍ່ມີແນວມຸງມັນກໍລຸ.
ຕ້ອງເຮັດແນວມຸງໄວ້.
ດິນບໍ່ດີ.
ອັນນີ້ກໍເຮົາກໍຮື້ອອກພີ່ນ້ອງນີ້ ແນວມຸງ ມຸງໄວ້ ໃສ່ດິນໜຽວເນາະທຸກຄົນ ປະສົມກັບເຟືອງ.
ເຟືອງ ເພາະວ່າຂີ້ດິນມັນບໍ່ດີ ມັນໃຫຍ່.
ແມ່ນ ຕ້ອງໃສ່ເຟືອງເປັນໂຕເສີມ ແລ້ວກໍເສດໄມ້ອັດເຂົ້າໄປນຳພີ່ນ້ອງ. ປັ້ນເຕົາ ນີ້ ອັນນີ້ຄືດິນທີ່ເພິ່ນຂວດຂຶ້ນມາ ແລ້ວກໍປະສົມເຂົ້າກັນກັບເຟືອງພີ່ນ້ອງ. ນີ້ ຕົວນີ້ນະມັນຮູແລ້ວທາງຂ້າງນີ້ ໄດ້ຕາບໃໝ່.
ບໍ່ມີບ່ອນປັ້ນ ເອົາໝ່ອງເກົ່າ.
ຕະກີ້ນະຮູໄຟນະຢູ່ຂ້າງນີ້ ເພາະວ່າມັນລົມລົງລຸ່ມເດ້. ດຽວນີ້ລົມມັນຕີກັບແຕ່ລຸ່ມຂຶ້ນມາ ບັດນີ້ກໍເຈາະຂ້າງນັ້ນ.
ໂທໃຫ້ປ້າແດງມາເອົາເຂົ້າມື້ຊີຫັ້ນນະ.
ໂອ້ ເຕົາຕົວນີ້ຕັ້ງແຕ່ເຫິງໆນັ້ນເລີຍພີ່ນ້ອງ 2-3 ປີນີ້ແລ້ວ.
ບ້າ ໂຕຢາກຮອດ 10 ແລ້ວນີ້ນະ ຫາເວົ້າ ເຕົາໜ່ອຍນີ້
ຢາກຮອດ 10 ແລ້ວ. ແຕ່ກີ້ກໍພາກັນປັ້ນອັນ ແລ້ວກໍປະ ເຮົາກໍຊິມາ
ເປື່ອຍແລ້ວກໍເອົາຂຶ້ນຢູ່ນັ້ນ
ຊິມາເລີ່ມປັ້ນອີກ ຫວ່າງອັນ
ມັນບໍ່ມີບ່ອນປັ້ນ
2-3 ປີ.
ມັນບໍ່ມີບ່ອນເຮັດເຕົາ.
ເຮັດເຕົາກໍຕ້ອງຫາບ່ອນໂນນເດ້ພີ່ນ້ອງ.
ຊັ້ນລະນ້ຳລືມ
ແມ່ນ ນີ້ສັງເກດເບິ່ງບ່ອນກົ້ນເອົາຂີ້ດິນຈົນເບິດໄປເປັນເວິງນະ
ຈົນຊິໄດ້ໜອງປາ
ຈົນຊິໄດ້ໜອງໜຶ່ງແລ້ວ. ເພາະວ່າປ່ຽນກັນລົງຢູ່ຊັ້ນພີ່ນ້ອງ ສາມສີ່ຖຽງນີ້ມາລົງຢູ່ໃນນີ້.
ມັນເຕົາໃຫຍ່ປານໃດຫຼາຍ.
ທຸລະກິດມືດ ທຸລະກິດຄອບຄົວ.
เดี๋ยวไปเบิ่งทางนั้นก่อนพี่น้อง กำลังพากันโอบ อันนี้เป็นเป็ดแม่บ่าวแป๊บพี่น้อง ซุมมันรอดห่า มันรอดมาแม่หนึ่งกับผู้หนึ่ง ไก่หันตายเบิด ซุมลงไปเล่นอยู่น้ำอยู่ในหนอง อันนี้มันก็ได้ลูกแล้วพี่น้อง เลี้ยงไว้ พู้นละ ดำนาเกี่ยวข้าว ก็ใหญ่เบิดแล้ว แต่มันก็หาเลาะกินเองเนาะพี่น้อง เกือแต่ยามมื้อแลงกับยามมื้อเช้าแล้วก็ปะ 10 กว่าโตพุ้นนี่ สอง สี่ หก แปด 10 12 13 โตนี่หมูมันพี่น้อง พุ้น เจ๊แหล้กำลังอัดเตา เอาฟืนเข้าเต็มแล้วพี่น้อง อันนี้ก็เป็นฟืนตัดกองไว้ ยังบ่ทันได้เอาไปลง แต่ว่านี่ก็ลงได้หลายอันเทื่อเติบพี่น้อง เพราะว่ามันขอนใหญ่ เตานี่มันน้อย เอาเข้าไปประมาณ 10 อันก็เต็มแล้ว ตกมาหน้านี้ก็ต้องฟ้าวเฮ็ดไว้เนาะพี่น้อง เดี๋ยวฝนตกก่อนสิบ่ได้เฮ็ด ถ่านไม้ก็ตกมายามนี้ก็เป็นราคาเด้พี่น้องเอ้ย สอบละ 100 สอบละ 100 100 ปลาย แต่บ่อนบ่าวแป๊บลงไปท่าบังทองกับสวรรค์นั่นนะ ป๊าดโธ่ เตาเขาเจ้า มันแม่นบ่อนมันเลยอยู่ในหั่น เป็น 10 แต่เขาเจ้าจกส่งขายตลาด เขาเจ้าซื้อ
เตาแถวนั้นน่ะยืนได้
ยืนยังบ่ท่วม <laughs> ยืนยังบ่ถึง เขาเอาแบบเขาปั้นสูงแล้วแบบเอาเข้าก็คือแบบคนเขาเลยหั้นเด้
ตัดไม้เบิดลำ
แม่น แต่เขาเจ้าก็เผาขาย ซอกกระส่งขึ้นมาแถวอันพี้แหละ เขาเจ้าก็มีคนไปรับซื้อมาส่งขาย แต่ไปเอาอยู่บ่อนเขาเจ้านะ เขาเจ้าก็บ่ได้ขายแพงพี่น้อง สอบส่ำลื่นกระถังนี่นะ 30 พัน แต่เขาเจ้าก็มาขายต่อ 50 พัน 60 พัน แต่ว่าบ้านเฮาเขาเจ้าใส่เป็นสอบเวียด สอบดำๆ สอบละ 100 แต่คันขายเป็นเงินบาทก็แบบคุ้มนะพี่น้อง ไปรับจากเขา จากเงินกีบทางเขา แล้วก็มาขายเงินบาททางเฮาน่ะคุ้ม มาขายเงินบาทบ้านเฮา อันนี้คือธุรกิจมืดเนาะทุกคน ธุรกิจเสริม เดี๋ยวลงไปหาเลาะเบิ่งตะกร้าก่อนพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้อง อันนี้มันเป็นดินทรายแล้วมันแห้งไวเนาะทุกคน ฝนก็บ่ตก สงสัยเพิ่นสิได้ดูดน้ำใส่อยู่ กะแด้ง แต่ว่ากล้าเพิ่นน่ะนี่ ใหญ่พอดำได้เด้พี่น้อง ฝนตกมาก็คือดำได้เลย ตะกร้าเจ๊แหล้พี่น้อง พู้น กล้องก็ โอ้ เป็นบุบๆ วาบๆ ขอโทษขออภัยเด้อทุกคน ตะกร้าเจ๊แหล้ เขียวงาม แต่ว่าปลายมันอยากแดงพี่น้อง มันแบบว่า มันแดดเถิงหั้นเด้ แดดเถิงแล้วบาดนี้ ฝนบ่ตกจักเทื่อ ดินก็แห้ง ยอดมันก็เลยตาย แต่ว่าเรื่องยาวน่ะมันท่วมคันนาแล้วพี่น้อง พู้น ตะกร้าเพิ่นหกตา พอดำเบิดแล้ว ฝนตกมาก็คือลงมือได้เลยเนาะพี่น้อง ท้องฟ้ามื้อนี้เบิ่งแหน่ทุกคน ตอนเช้าพัดมืดครึ้ม พอสวยมาก็เริ่มเห็นแสงแดด ตะกร้าเจ๊แหล้พี่น้อง ตะกี้น้ำในสระก็หลายอยู่พี่น้อง แต่เดี๋ยวนี้ก็แห้งบกลงหลายเติบ จนเห็นโนนอยู่กลางแล้ว ตะกี้น้ำอยู่กลางนี่ท่วมเบิดเลย แถวบริเวณหว่างกลางนี่ท่วมเบิดเลย ตอนเดี๋ยวนี้น้ำก็บกลงหลาย ฝนตกมาพุ้นละพี่น้อง จักสิไถฮุด เดี๋ยวนี้ไถบ่ได้ดอก เบิ่งคักแล้ว พู้น สังเกตเบิ่งก้อนขี้ไถ นาเจ๊แหล้ ไถไว้แล้วก็เบิ่งแหน่ แห้งกุ่นๆ พี่น้อง แต่ว่างัวควายก็มันก็บ่ค่อยขึ้นมาดอกพี่น้องแถวนี้ มีแต่งัวเจ้าของ เพราะว่าไถฮุดแล้วมันบ่มีหญ้ากินเด้ มันก็ไปหาแบบเลาะไปแถวนาเฮือ หรือว่าเดิ่นเถียงนาของชาวบ้านที่เขาเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาหั้นแหละเนาะทุกคน แต่ว่านาบ่าวแป๊บก็บ่ทันไถ มันก็บ่ได้ค่อยขึ้นมาดอก เพราะว่าทางนี้คู่แฝดเขาไถลัดเบิดแล้ว แต่ว่าทางนั้นก็สิเป็นนาหว่านเขาเจ้า งัวควายมันก็สิเต็มอยู่พู้น กลางท่งพู้นพี่น้อง นี่ พู้นแนมไปก็เห็นแซวๆอยู่พี่น้อง งัวควายเขาเจ้าบ่ทันได้ผูกเด้ เพราะว่ายังบ่ทันมีไผดำนา เขาเจ้าก็บ่ทันประกาศ ก็ปล่อยไว้ซะก่อน ฝนตกมาจั่งสิไถฮุดนา ดินกะแด้งแฮงเด้พี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกล้าบ่าวแป๊บ ตกนำหลังหมู่ แต่ว่าเขาอัน สาววัน พ่อน้องเหมย คู่แฝด ไถฮุดไว้แล้วเบิดแล้ว เขาลุงเลินเนาะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันได้ไถแต่แถวตะกร้าลงไป แต่ว่าแถวโนนทางนั้นเพิ่นก็ไถไว้แล้วแล้ว แต่ว่าเหลือแต่บ่าวแป๊บไถมือเดียวหนึ่งดอกพี่น้อง เดี๋ยวสิหาผู้ซอยหนึ่งคนมาเปลี่ยน เวลาไถ จ้างเขาเจ้านำ ปีแล้วนี่บ่าวสีทองมาไถซอย ก็ให้เพิ่นเป็นมื้อ แต่ว่าก็ไถมือเดียวก็แล้ว อันนี้เป็นตะกร้านาบ่าวแป๊บเนาะทุกคน โอ้ กล้าห่างหลายอยู่หว่างกลาง บ่เกิดซ้ำพี่น้อง แต่ว่าถ้าถามว่าสี่ตานี่พอนาบ่ พอเด้อทุกคน พอทุกปี แต่ว่าสิดูดน้ำใส่อยู่พี่น้อง แต่ว่านาบ่าวแป๊บมันเป็นดินเหนียว แต่ว่ามันก็บ่ได้แห้งง่ายคือแบบดินทรายเด้ แต่ว่าอันนี้คันแห้งแล้วคือแบบทั้งพื้นก็แห้งนำ แบบบ่มีความชุ่มเลย แบบกระแด้งไปเลย แต่ว่าตอนนี้ก็บ่ทันได้แห้งคักนี่ ยังชุ่มๆอยู่พี่น้องนี่ ยังดินตามฮอยอันตีน นี่ยังอันน่ะ ดินยังชุ่มอยู่ ถือว่าบ่ทันแห้งคักเนาะทุกคน แต่ว่าของเขาสาววันก็พอดำแล้ว ตกมาก็คือย่องได้เลย ลงมือดำได้เลย อะไรพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็ออกมานาแต่เช้าเนาะทุกคน มาหาเบิ่งว่าตะกร้าเป็นจั่งใด แต่ว่าของหลายๆเจ้าก็รอแต่ฝนเนาะ ไผก็รอเตรียมแต่ฝน รอฝนตก ถือว่าลงมือดำได้เลยเนาะ แต่ว่าบ่าวแป๊บก็ยังสิได้ไถฮุดอยู่ พู้นแหละพี่น้อง ก็จั่งใดก็รอเบิ่งรอชมนำกันเนาะพี่น้องว่าไผสิได้ดำนาก่อนในท่งทางนี้ แต่ว่าเจ๊แหล้ก็ว่าฝนตกก็คือรอลงมือคือกัน เขาสาววันก็ว่าฝนตกก็รอลงมือลุยคือกันเนาะ ຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງจ๋າ มาฮอดนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเนาะ ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันเด้อพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บแหน่เด้อทุกคน แล้วก็สาววันนำเนาะ เพราะว่าเพิ่นกะตั้งช่องใหม่ คือช่วงนี้เพิ่นกะถ่ายช่องสองช่องเนาะ ก็คือลงช่องนี้แล้วก็ลงช่องนั้น แต่ว่าเพิ่นก็สิฮับภาระหลายแหน่จักหน่อย แต่ก็พยายามอย่าลืมเข้าไปกดติดตามช่องใหม่เพิ่นพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง ฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวแป๊บสาววันแหน่เด้อ ไปแล้วทุกคน พ้อกันคลิปหน้า สบายดี